เมืองแห่งธรรมะมีพระนางดิน ถิ่นทอน้ำไหลผ้าไทยลื้อ น้ำตกเลื่องลือขแนงน้ำมินป่าไม้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผมวรินทร์ฟาร์มเราปลูกอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมไม่ใช่สารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับผม ผลิตพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ นะครับผมข้าวพื้นบ้านข้าวพื้นถิ่น ที่นับวันจะหายากเข้าไปแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีขายตามท้องตลาด นะครับ วันนี้ นะครับเดือนพฤศจิกายน วันที่สิบนะครับผม ก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผมช่วงนี้ข้าวกำลังแก่นะครับกำลังเป็นน้ำนมกำลังกุ้มนะครับหลายระยะนะครับผมแต่ละอายุข้าวก็ไม่เหมือนกัน นะครับผมข้าวอายุสั้นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบวันก็ถ้าปักดำครบอายุก็พร้อมเก็บเกี่ยวอย่างด้านหลังของผมนี้นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมพา ก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมน่าจะเก็บเกี่ยววันนี้หรือ วันพรุ่งนี้นะครับผม หนึ่งถึงสอง วันนี้ นะครับก็จะพาไปดูสายพันธุ์ข้าวสายพันธุ์นี้แล้วก็ จะจบในการนำเสนอนะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับผม ท่านใดสนใจ นะครับผมพันธุ์ข้าวก็จะมีช่องทางแจ้งไว้นะครับผมราคาบอกไว้นะครับผมพอใจที่จะอุดหนุนเกษตรกรนะครับผมชาวนาตัวน้อยๆอย่างเรานะครับผมก็มีช่องทางไว้นะครับผม ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมเรียกหาได้สอบถามได้พูดคุยได้นะครับผมยินดีให้การแลกเปลี่ยนและก็ คำ ปรึกษาหารือกันนะครับผมแลกเปลี่ยนข้อมูลดีๆ ซึ่งกันและกันนะครับผมเดี๋ยวไปชมข้าวสายพันธุ์นี้ไปเลยนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมเป็นข้าวเจ้านะครับผม เม็ด ข้าวของสายพันธุ์นี้นี่แหละครับ คือเมล็ดที่แก่เต็มที่นะครับแก่จน ครึ่งรวงมาแล้วนะครับผม จะเป็นออกสีน้ำตาลแดง นะครับออกสีน้ำตาลแดงนี่ ช่วงที่ช่วงที่เป็น เขาเอ่อ หนุ่มๆนะครับผมกำลังหนึบๆนี่ก็จะเป็นสีดำ ดำเข้มนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมอีก รวงอื่นๆนะครับผม เดี๋ยว ดูความสูงกันเลยนะครับผม พอดีตลับเมตรอยู่ใกล้ๆก็เอา วัดความสูงไปเลย ความสูงของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม นี่เพียงหนึ่งร้อยเซน นะครับวัด นี่ได้หนึ่งร้อยเซนโดยประมาณนะครับพี่น้องถ้าสูงขึ้นมากว่านั้นเยอะก็ไม่ใช่ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม แนะนำให้ตัดออก แนะนำให้ตัดออกเลยเพราะว่าข้าวสายพันธุ์นี้จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ถึงถึงคอรวง นี่คอรวงเอ่อข้าวสายพันธุ์นี้อุดมสมบูรณ์นะปีนี้อุดมสมบูรณ์ จับรวงปานกลางนะครับผม จับรวงปานกลาง แต่ก็ดีนะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าข้าวเจ้ามะลิดำหนองคายกขแปดสิบสามหรือมะลิดำหนองคายหกสิบสองนะครับมีหลายชื่อเรียกนะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่ กรมการข้าว ได้รับการ พัฒนาสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็มาแจกจ่ายให้เกษตรกร แจกจ่ายให้เกษตรกรมาปลูกในพื้นที่นะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้ ตามสรรพคุณที่กรมการข้าวแจ้งไว้นะครับผมมี คุณค่าทางโภชนาการสูงอุดมด้วย คุณประโยชน์วิตามิน อี วิตามิน ฟอเลตนะครับโฟเลต <laughs> ไม่ฟอเลตโฟเลตนะครับผม หลายอย่างนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมมี ข้อมูลไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับผมเป็นข้อมูลที่นำมาจากกรมการข้าวนั่นแหละครับผมมาแปะไว้ใน วิดีโอคลิปนี้นะครับผมใต้คำอธิบายนะพี่น้องเออนี่รวง นะครับผมเอามาให้ดูก่อน จะหามาปลูกนะครับผม ก็ประมาณนี้ถ้าปลูกแล้วก็จะได้ผลผลิตประมาณนี้ก็จะมี อันนี้คืออผมปลูกในนาปานกลางนาดอนนะเออนาดอนก็จะได้ผลผลิตประมาณนี้ นะครับข้าวสายพันธุ์นี้ มาดูที่ใบ นะครับผม ในเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือลักษณะของลำต้นลักษณะของรวงนะครับถ้าเราไม่กล่าวถึงไม่เอ่ยถึง พี่น้องก็จะไม่รู้ว่า ดูแต่เมล็ด มันแยกไม่ออกหรอกครับผมเมล็ด เมล็ดข้าวนี่คล้ายกันมากๆเลย ข้าวมะลิดำหนองคาย ไม่ต่างอะไรกับ หอมนิลไม่ต่างอะไรกับไรเบอรี่นะครับผมแต่ละจุดมันก็จะมี ความแตกต่างเฉพาะตัว เฉพาะสายพันธุ์นะครับผมมะลิดำหนองคายนะครับผมนี่ ดูใบ นะครับผม ให้ดูใบนะไม่ใช่ประเทศดูใบพี่น้อง ดูใบเขียวขอบใบม่วงอย่างชัดเจน นะครับ นี่ ใบเขียวขอบใบม่วง นะครับ กลำป้องนะพี่น้องนะ แกะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เกี่ยวละ พรุ่งนี้ก็จะได้เกี่ยวละ นี่ ลำป้องสีม่วงนะ เขียวอมม่วงนี่มีขีดคาดด้วย นะครับผมข้อต่อสีเขียวนะลำป้องนี่จะเป็นอย่างนี้แบบนี้เลยถ้าไม่ใช่ลักษณะ ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับตัดทิ้งนะ ถ้าพี่น้องจะเอาไปทำพันธุ์ก็ตัดทิ้งแต่ถ้าจะปลูกเพื่อที่จะเป็นข้าวสารแปรรูปเป็นข้าวสาร ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอารวมๆกันไปเลยสำหรับข้าวที่เป็นเมล็ดสีดำ เช่นเดียวกันเนี่ยเมล็ดข้าวสีดำ นะครับเอา ลักษณะมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับเพื่อ ประกอบการตัดสินใจนะครับพี่น้อง มีพันธุ์ข้าวเยอะแยะที่พี่น้องได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นรวงไม่เคยเห็นลำต้นไปดูนาคนอื่นนะครับผมแต่เราเนี่ยเอามาให้ดูให้วิเคราะห์ให้พี่น้องวิเคราะห์ใช้ ความรู้ของท่านนั่นแหละท่านเป็นชาวนามา ตั้ง ยี่สิบสามสิบปีก็ใช้ความรู้ในการวิเคราะห์พันธุ์ข้าวนะครับผมพอเราเอามาให้ดูนะครับผมแต่การแตกกอนี่ การแตกกอเราใช้รถดำนาปักดำนะครับการแตกกอจะแตกกอค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับแตกกอค่อนข้างสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะแต่รวงจับปานกลางนะ อืมตามสายตาของผมเนี่ย นี่นี่นี่รวงหนึ่งจับปานกลางแต่ไม่ซ้อนเมล็ดนะครับผมนี่ เป็นกลางเป็นอย่างนี้แต่ไม่ซ้อนเมล็ดนะครับจะเป็นข้าวลักษณะของข้าวมะลิดำหนองคาย อ่านี่ครับมีไม่เยอะนะครับไปปักดำเพียง สี่ถึงห้ากิโลกรัมแต่ก็มีความเสียหายจากการเพาะกล้านิดๆหน่อยๆนะครับผมเลยเอามาให้พี่น้องได้รับชมก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับผมอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ รวงที่แก่เต็มที่นะพี่น้องนะนี่นะ รวงที่แก่เต็มที่นะครับผม รวงที่ยังไม่แก่นะครับผมไปพาไปดูกัน นี่นะครับผมพี่น้อง ที่ยังไม่แก่นี่ อันนี้แก่ปลายรวงแล้วเนี่ยนี่นี่ แก่ปลายรวงนะครับที่ยังไม่แก่ปลายรวงก็จะออกสีดำเข้ม ข้าวข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับปลูกในช่วง ฤดูกาลนาปีนะครับผมฤดูกาลนาปังทำเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ได้ นะครับผมหรือจะปลูกในช่วงที่ให้ผลผลิตนี่อยู่ในช่วงที่ พฤศจิธันวามกรากุมภานี่แต่ว่าระวังนกหนูด้วยนะ ระวังนกหนูด้วยระวังนกหนูด้วย เอ่อของปีนี้นะครับผม เอ่อนกหนูไม่มีนะ นกนกนกไม่สนใจข้าวพันธุ์นี้ นะครับ น้องนกไม่สนใจข้าวพันธุ์นี้แต่ไปสนใจข้าวอีกพันธุ์หนึ่งของผม <laughs> ซัดไปเยอะเลยนะครับกินไปเยอะเลย เอามาให้ดูให้ชมนะครับผมเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมถ้าข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์นะครับผม ต่อพ่อแม่พี่น้องของท่านต่อญาติลูกหลานต่อเพื่อนฝูงนะครับแชร์ข้อมูลไปแชร์ไปนะครับผม ส่วน ข้อมูลช่องทางการติดต่อนะครับผมการ อยากได้พันธุ์ข้าวหรืออยากสอบถามพันธุ์ข้าวเรามีช่องทางเพียงสองช่องทางนะครับผมช่องทาง ไลน์ แอดแล้วก็ช่องทางเบอร์โทร ไลน์ แอดวรินทร์ฟาร์มวรินทร์ฟาร์มนะครับผมขึ้นเดี๋ยวขึ้นใต้วิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ต้อง add ไลน์มานะครับผมถ้าผู้เฒ่าผู้แก่ทำ add ไลน์ไม่เป็นโทรมาสอบถาม นะครับผม ส่วนช่องทาง add ไลน์เข้ามานะครับท่านจะ ได้รู้ข้อมูล ราคาพันธุ์ข้าวนะครับผม ราคาพันธุ์ข้าวที่เราแจ้งไว้ใน ไลน์ แอดนะครับผมแจ้งไว้ว่าสนใจพันธุ์ไหนราคาเท่าไหร่นะครับผม ขายนะครับตั้งแต่หนึ่งกิโลกรัมขึ้นไปนะครับผมท่านจะเอากี่กิโลก็แล้วแต่นะครับเราไม่ได้ขายเป็นกระสอบไม่ได้บรรจุเป็นกระสอบนะครับผมเอาหนึ่งกิโลเอาครึ่งกิโลเอาหนึ่งขีดนะครับเอาสิบเมล็ดเอายี่สิบเมล็ดขายหมดนะครับผมแบ่งปันแบ่งปันกันได้นะครับผม ท้ายที่สุดนี้วรินทร์ฟาร์มก็ขอขอบคุณพี่น้องที่หลายท่านก็จองพันธุ์ข้าวเข้ามาอุดหนุน ชาวนาอย่างเรานะครับผมเพื่อเป็นต่อยอดลมหายใจเนาะเราไม่ไม่มี ข้าวที่ไปขายโรงสีเราไม่ได้ทำข้าวขายโรงสีเราทำข้าวขายเองบนโลกออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้องฝากไว้สำหรับ ข้าวเหนียวเอ้ยข้าวฝากไว้สำหรับ ข้าวเจ้ามะลิดำหนองคายกขแปดสิบสามไว้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ